นี่หลานผมนะ เอาไปแล้วแต่มึงเลยไป
ถ้าหนูลงว่ายได้ปะ
ไม่ได้
จับแพไปขึ้นอีกแพหนึ่งอ่ะ
แผนไหนก็ได้ที่ห้ามเกินสองคนนะมึงขึ้นได้หมดอ่ะ
นั่นเขานั่งอยู่หน้ากันแล้วว่าจะมีผลักกันแน่เลยนะ โอ้พี่เขาแรงเยอะมากเลยนะ
นี่ไม่รู้ เอกเอก ขอเบียร์สองขวด อันนี้ขวดคาราเอกขวดหนึ่ง นั่นน่ะของเอกอะขวดหนึ่ง เออ
ไอ้กัน ว่ายน้ำมาดิ กันรอว่ายน้ำมาขึ้นอันนี้ดิ ลงไปดิ
ไอ้ไหนไอ้ไหนเอ้าส่งต่อถ่ายให้กูมั่งนี่ พอกูกดไปแล้ว ถ่ายกูมั่ง เออ
หนึ่งสองสาม
เออ
โอเค
มองให้เห็นพวกเราด้วย
ไหลยาวด้วยยาวแล้ว
เออเออ
ไหลยาวไหลยาว
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใกล้นี่เดี๋ยวพี่ ไอ้ติดตั้ม อัดอยู่นะ
เสื้อมึงเปียกวะเนี่ย
ยังไม่เปียก
เอามามาขอเช็ดเช็ดมือนี่ เช็ดมือที โถเดี๋ยวพ่อมึงแกล้งแล้วเนี่ย โถแล้วโทรศัพท์กูแม่ง โอ้โห เออสู้ สู้ เอ้ยลำหน้ารอด้วย ลำแรกลำแรกรอหน่อย เน่เน่เน่เอก นายท้ายนี่เขาบอกว่าเบียร์ขวดเดียวเนี่ยได้ยันได้ยันวางอ่ะ อันนี้เดี๋ยวของผมนี่คือแบบว่าเอาไปเลยคนละขวด ตีคู่ตีคู่ตีคู่หน่อยตีคู่หน่อย
ต่อตูด
เออต่อตูดหน่อยตีคู่หน่อยตีคู่หน่อย เฮ้ยเฮ้ยขอขอให้ให้นายท้ายผมกึ๊บนึง เฮ้ยเร็ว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  เร็วเร็วเร็วให้นายท้ายผมกึ๊บนึง นายนายท้ายคุณด้วยนะนายท้ายคุณก็ดีนะ คนละกึ๊บคนละกึ๊บเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเบาเบา เออเบาเออ เออ ไปโน่นไปโน่น
แล้วเรา
เราเราเอ้ยเราเราเอ้ยเรายังอยู่เรายังอยู่ใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จมน้ำไปแล้ว
เอามา
จมน้ำ
นู่นลีอยู่นู่น
น้
เอ้ยนี่น้ำเราอ๋อนี่ไม่เป็นไรน้ำหมด
โอ้
เอ้ยเรายังอยู่เรายังอยู่ไม่ต้องห่วง
ำแต่น้ำเข้าไปหลายทีแล้วนะ
พี่เขากิ้งกลัวแพโดนหัวเฉย
เออใช่เมื่อกี้นะฮะตรงเนี้ยเออเห็นอยู่เหมือนกัน โทษทีโทษทีโทษทีเฮ้ยเราเอาสนุกไว้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวกินด้วยกัน
กลัวจะเจ็บเฉย
ช่างมัน
เพื่อนเก็บไว้อะ
เน่เน่เอาฝาเอาฝานี้แทน เอาฝาฝาน้ำแทน
รองเท้าอยู่นี่ครับ
รองเท้าอยู่นี่
รองเท้าอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
เก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้ว ไม่เข้าไม่เข้า เออกินได้ ใครร้อง ใครร้องใครร้อง นี่กินกินกันทุกคนไหม
เออ กินแค่ผมพี่ช่วยลายครับ
อ๋อ แล้วอ้าวแล้วนี่ไม่กินเหรอไอ้นี่ไอ้นี่บอกมันกินอ่ะ
ว้าว
เออบอกให้เบียร์ไปขวดนึงมันพายใหญ่เลย เราสามคนนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวเอาเบียร์ที่ผม คนละขวดเนาะ กินเบียร์อะไร
กินอะไรก็ได้ช้างก็ได้
โอเคครับรู้เรื่องเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวเอา มันจะได้สนุกหน่อย ฮะ ฮะ
แค่ ซ้ำซ้าย
เก็บเนี่ยหนีบไว้ดิเนี่ยมันไม่หล่นแล้วหนีบไว้เออ ปัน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 
ปันปัน
ปันปัน
ปันปัน ปันปันจับไข่โย
อ่าหันไปโอเค ถ่ายแล้วโอเค เฮ้ยหินเว้ยหินเว้ยหินเว้ยต้นไม้เว้ยต้นไม้เว้ย ต้นไม้เว้ย
ต้นไม้ ลุงโบ้โดนน้ำพัดโคตรแรงอ่ะ
เกือบ นี่เขาบอกว่าอีกนิดเดียวโดนโดนแพ เขากลัวโดนแพ ไม่กลัวตายหรอกกลัวโดนแพ สวยจัด นี่ครั้งแรกเลยครั้งแรกที่นั่งแพแบบเนี้ย เหมือนแพครั้งนี้แพอะไรแพล่องแก่งเหรอ
แพไม้ไผ่
แพไม้ไผ่ โอ้
โอ้โหโคนดู ทำอะไร
เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยกูเจ๊
ยังไงวะ โอ้ เดี๋ยวถ้าเกิดกลับมาแล้วเราหกหมดนะ ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับกันทั้งสามคนนะ ถ้าเราหมดก็คือไม่ต้องกลับ เอา หิ้วหน่อยหิ้วหน่อย หิ้ว แม่ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยแม่
กูมาแล้วอะ
ใคร
โดนสาดแน่
ไม่โดนไม่โดนอะไรอ่ะ แม่ โบกมือหน่อย
เอาพี่
เอลฟี่ ฮัลโหลโบกมือโบกมือ โอ เค
He said you said you do this you do this.
ไม่เป็นไรพังก็ซื้อใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเขาบอกให้
เอาแพ้หลุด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 
เอ้ยไป โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวมึงเอาไปสองขวดเลยสัตว์ โอ้มันไกลเหมือนกันนะเนี่ยเท่าไหร่นะกี่เมตรเนี่ย
สามสิบนาทีอะ
เฮ้ยรูปหล่ออันนี้กี่เมตรกี่กิโลเนี่ย
ประมาณถ้า ถ้าไปใช้ประมาณสี่สิบห้านาทีอะ
สี่สิบโอ้โห
ใช่
ก็เป็นกิโลดิ
ใช่แค่ หกนิด
โอ้โหเวรกรรมแล้วกูนึกว่า กูกูก็อัดไว้เต็มที่เลยเมมกูเต็มแน่ ไป ไม่เป็นไรสู้
จิกต้มมาแล้วจิกต้มจิกต้มมาแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
อ่ะรีบดกรีบลงรีบลงกัน ไอ้ไหนไอ้สัตว์จาก ไอ้ไหนจากจากครึ่งขวดแม่เย็ดมามันเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
ตามคนนู้นไป
ไปไปให้เขาดิไปดิไอ้ไหนให้เขาดิ
พี่ตามคนนู้นหน่อย
ไม่ใช่ให้ให้คนพายเรือคนพายเรือ กึบก่อนบอกกึบก่อน
โอ้
เออกึบก่อน
ยามันเข้าแล้ว
ไม่มี ไม่เป็นไรผสมน้ำไง
พี่ตามคนนู้นให้ทันหน่อยอันดำอ่ะผมจะขึ้นให้รถ
โธ่
เบียดจนได้โอ้
อย่าไปกลัวดิ
แป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้ได้กินได้กินได้อยู่
ไม่ตอนนี้เราติดหิน
ติดหินกูรู้กูว่าแล้ว มันขวางใช่ไหม อ่ะเฮ้ยรอกูด้วย รอด้วย
น้องเรามายืนอยู่ข้างหลังอย่าเดินไปเดินมาเดี๋ยว
ไอ้ไหนไปข้างหลัง
ไม่งั้นก็นั่งไปเลย
นั่งนั่งแป๊บนึงให้พี่เขาเขาเอาเราออกก่อน
ไม้หัก